โอเค สวัสดีพวกนายวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามนะครับ แนะนำน้องคนหนึ่งนะครับ บอกว่า ขอน้ำยาดูแลชิ้นดำหน่อยนะครับ พี่ใช้ตัวไหนผมอยากใช้ตาม เพราะว่าผมดูรีวิวของพี่แล้วผมใช้ตามแทบทุกอย่างนะครับอ่ะ ได้จริงๆเคยทำไว้แล้ว ผมก็บอกเขาว่า ตอบในคอมเมนต์ว่า เอ้ย พี่ทำไว้แล้วลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆเขาก็บอกว่าเขาเลื่อนหาไม่เจอนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู ว่าผมใช้ตัวไหนนะครับ จริงๆ ใครอยากดูคลิปที่ ที่ที่วิธีใช้หรือว่าการใช้มันเป็นยังไงอ่ะให้ย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะก็คือเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนไปเจอก็ดูคลิปอื่นก็ได้นะครับ เหมือนกับช่วยสนับสนุนช่องผมไปในตัวนะครับ การดูคลิปช่องผมอ่ะนะ ก็ เห็นเงาเงาแบบนี้นี่นะครับ นี่ก็คือเงาเงาแบบนี้รวมถึงชิ้นดำนะครับ ชิ้นดำเนี่ยอ่า บางคนถามว่า คนที่เคยดูคลิปที่แล้วถามว่าพี่น้ำยาชิ้นดำอันเนี้ยเอาไปทา รถสีด้านได้ไหมผมบอกเลยว่าไม่ได้นะครับ ก็มาถึงตรงนี้เลยนี่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้งสองตัวเนี้ยไว้ให้ใต้ description นะครับ ว่า มันใช้ยังไงอะไรแบบไหนราคาเท่าไหร่มียังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะครับคือสองตัวเนี้ยต้องบอกกันว่าตัวซ้ายเนี่ยคือ Nacpo ตัวขวาเนี่ยคือ Meguiar's นะครับ Meguiar's คือแว็กที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับใช้ฉีดชุดสีนะครับ เช็ดรถอยู่เป็นประจำส่วน Nacpo เนี่ยเป็นตัวที่ฟื้นฟูพลาสติกโดยตรงอย่าเอาไปเช็ดชุดสีนะครับตัวซ้ายนะครับตัวขวาคือแว็กที่เช็ดชุดสีอยู่เป็นประจำนะครับ ทีนี้แล้วเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ละทศถึงจะใช้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับ บอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆเป็นรถใหม่นะครับรถที่ถอยมาใหม่ๆเลยแล้วอยาก จะบำรุงรักษานะครับ ชาทาชุดสีทาชิ้นดำนะครับตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ overall นะครับทาได้ทั้งคันยกเว้นยางแล้วก็ส่วนที่เป็นเหล็กด้านๆนะครับเนี่ยอย่างเรือนไม้หรือว่าพลาสติกเรือนไม้เนี่ยสีดำเนี่ยนะครับทาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ฉีดแล้วก็เช็ดเหมือนกับใช้กับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับที่เพื่อนๆใช้แว็กชุดสีอะเนี่ยใต้บางคนบางคนชิ้นดำอะไรพวกเนี้ย บางคนหลังบางร้อนท่อหม้อกองทาได้หมดเลยนะครับก็คือฉีดไปแล้วก็เช็ดเอาผ้าเช็ดมันจะไปช่วยเคลือบนะครับ ให้ความดำอ่ะมันยังคงอยู่แต่ว่าใช้แล้วมันไม่ได้ดำมากเนี่ยใต้นี้ก็ฉีดได้นะ ฉีดได้นะเวลาน้ำมันกระเด็นขึ้นมามันไอ้นั่นมันก็จะไม่เกาะเพราะว่าแว็กตัวนี้มันจะไปเคลือบนะครับ รถใหม่นะครับใช้ตัวนี้ได้เลยไม่จำเป็นต้องไปใช้ Nacpo เนี่ยอย่างตรงที่เป็นเหล็กเงาๆตรงนี้นะแข็งเนี่ยก็ฉีดได้นะครับเช็ดแล้วมันก็เงานะครับ รถเดิมๆนะเนี่ยผมก็ใช้ก็คือใช้ตัวเนี้ยฉีดเช็ดเลยนะครับสามารถฉีดเช็ดได้ทั้ง ชุดสีแล้วก็ชิ้นดำนะครับแต่ว่าเวลาเช็ดแนะนำให้แยกผ้านะครับผ้าของชุดสีก็คือผ้าของชุดสีผ้าของชิ้นดำก็คือผ้าของชิ้นดำแค่นั้นเองแต่ว่าน้ำยาเนี่ยขวดเดียวกันได้มันมีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เลยทั้งขวดเล็กขวดใหญ่ขวดเล็กเนี่ยก็ สามร้อยกว่าบาทขวดใหญ่ก็จะเยอะหน่อยแต่ว่ามันหกร้อยกว่าบาทแต่คุ้มกว่านะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นรถใหม่นะครับ ไม่ต้องไปใช้ฟื้นฟูพลาสติกอะไรทั้งนั้น เพราะถ้าถ้าถ้าคุณใช้แล้ว พอคุณหยุดใช้สีมันจะซีดนะครับ น้ำยาฟื้นฟูพลาสติก มันทำให้สีชุดสีดำเอ้ยชุดชุดชิ้นดำอะดำและเงา แต่ว่าพอมันหมด น้ำยาที่เคลือบไว้ มันก็จะซีดเหมือนเดิมนะครับ แล้วรถใหม่ๆไปใช้ก็ซีดนะครับ มันเหมาะสำหรับรถที่ซีดแล้วถึงจะใช้นะครับ ส่วนไอ้ตัวที่ผมบอกตัวแรกเนี่ย มันคือใช้ได้เลย คุณบำรุงรักษาเนี่ยฉีดตัวเนี้ยนะครับ มันจะช่วยให้สีอะซีดช้าลงนะครับ นี่คือคุณสมบัติของมันที่ผมใช้อยู่แล้วผมเจอแล้วก็เลยมาบอกนะครับ แนะนำนะครับ ฉีดได้ทั้งคันนะครับ ที่เป็นพลาสติกอะฉีดได้ทั้งคันเลยนะครับ ขวดนี้ของ Meguiar's นะครับ Ultimate Quick Wax นะครับ ฉีดแล้วเช็ดจบนะครับ ช่วยป้องกันแสง ยู วี ป้องกันแสงแดดอะไรได้หมดเลย ผมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะ ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไร ผมใช้อยู่ มันใช้ดี แล้วก็มาบอกต่อแค่นั้นเองนะครับ ส่วน คนที่ชอบ อ่า จอดรถตากแดดนะครับ จอดตากแดดบ่อยอ่าหรือว่าตากฝนบ่อย รถไอ้ตรงชุดชุดไอ้ชิ้นดำเนี่ย มันซีดแล้ว มันเก่าแล้วนะครับ ทีนี้ไอ้ Ultimate Quick Wax เนี่ยของ Meguiar's เนี่ย มันจะไม่เพียงพอแล้ว มันจะต้องมาพึ่งไอ้ตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้มันมีหน้าที่เข้าไปแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ ชุดสีดำด้านอะนะครับ ที่มันเป็นสีด้านอะนะพลาสติกสีด้านนะไม่ใช่ชุดสี อันนี้ย้ำก่อนว่าใช้กับชุดสีไม่ได้นะ อย่าไปใช้นะ ซีดเลยนะลอกเลยนะบอกก่อนนะ คืออันเนี้ยมันทาได้พลาสติกดำนะครับ ทั่วคันนะครับ ทายางได้ไหมไม่เกี่ยวกันทาไม่ได้นะครับ บางคนจะต้องถามนะครับ ทายางได้ไหมทายางไม่ได้นะครับ แล้วยางพี่ทำไมดำยางผมไม่เคยใช้ใช้อะไรเลย ผมใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด มันเงาเอง ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว ย้อนไปดูได้นะครับ เช็ดทุกวันมันเงาเองยางผมอะนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาฟื้นฟูพลาสติกเหมือนเดิม เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะครับ ใช้ทาได้หมดเลยที่เป็นพลาสติกสีดำตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกด้านพลาสติกเงาตรง หม้อกรอง หรือว่า ฝาครอบ หม้อน้ำนะครับ ใช้ได้หมด บาง ท่อก็ใช้ได้ บางโคลนก็ใช้ได้ แต่ใช้เมื่อ เมื่อมันซีดแล้วนะครับ ถ้ารถคุณยังไม่ซีด อย่าไปใช้ตัวนี้ มันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ ใช้แว็กของ Meguiar's พอ ตัวนี้ก็ อ่ามันจะมีช่วงร้อยกว่าบาทจนถึงสองร้อยกว่าบาทนะ แล้วแต่โปรแล้วแต่ช่วงเวลาเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยก็คุยกันเนี่ยก็อธิบายกันมา ก็น่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าถ้ารถใหม่ให้ใช้แว็กที่ผมแนะนำเป็นแว็กสเปรย์แบบฉีดทาไปได้เลย มันก็จะมีคนมาถามอีกว่าพี่ยี่ห้ออื่นฉีดได้ไหม ผมไม่รู้ครับ ผมไม่ได้ใช้ยี่ห้ออื่น ผมใช้อันนี้ผมก็แนะนำอันนี้นะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นจะจะดีไหมยังไงผมก็ต้องขอเวลาลองถ้าเกิดผมเจออะไรดีๆนะผมใช้เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับก็ยังไงก็กดติดตามไว้นะครับเวลาผมรีวิวอะไรหรือแนะนำอะไรจะได้ไม่พลาดกันเนี่ยมันก็จะเงาๆแบบนี้แหละนะครับ คือมันไม่ได้ ผมเช็ดทุกวันแทบทุกวันดีกว่าถ้าเป็นช่วงสามเดือนแรกผมเช็ดทุกวันเลยนะครับมันก็เลยแบบเคลือบแล้วก็เงามาจนถึงทุกวันนี้นะครับพอหลังๆมาเนี่ยก็ห่างแบบอาทิตย์นึงเช็ดทีหลายวันก็แค่ปัดฝุ่นเอาผ้าชุบน้ำเช็ดฝุ่นพอมันก็จะเงาอยู่แบบนี้แหละนะครับถ้าเราดูแลรักษาดีมันก็จะเงาแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ลิงก์สั่งซื้อนะครับ ข้างใต้ทั้งสองตัวเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันแน่กับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ค่าออกเทนเก้าสิบเจ็ดของบางจากนะครับเดี๋ยวผมจะไปเติมนะครับตอนนี้น้ำมันใกล้หมดแล้วนะครับยังไงฝากกดติดตามไว้ถ้าใครอยากรู้ว่ามันดีไม่ดียังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนะครับเจอกันแน่บางจากค่าออกเทนเก้าสิบเจ็ดนะครับที่คนขอให้ทำรีวิวเข้ามาก็วันนี้ก็จะประมาณนี้ยังไงฝากกดติดตามช่องนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งกดให้หมดเลยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ